สวัสดีครับสบายดีพี่น้องเอ้า มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงพี่น้องมื้อนี้
นอนหน่อย
มื้อนี้ก็วันเสาร์พี่น้องเอ้ย หลายคนพี่น้อง
ยุงบ่ฮู้จักว่ายุงกัดหรือบ่กัดนอนหลับแหละ
กินแกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้
พวกวันแล้วมันจะไหน
กินข้าว
แต่ไหน
ข้าวข้าวเหนียว
นอนอยู่นอกเลย
จริงๆต้องกินข้าวเจ้าอะไรกินแกงหน่อไม้กินหยังแล้วแต่
เออไพ่มากินข้าวเหนียวอ่ะ
อืม
<laughs>
ค่อยนั่งพิษข้างเลย
อาคารตกเขาคนละข้างใช่ไหม
นี่พี่น้อง
แต่บวงที่สดคางเลย
ไปว่าช่องมือดูนะ
เผ็ดบ่ลูก บ่เผ็ด แสดงว่านาวาเป็น
ตอบได้เทียน
แสดงว่าเราเป็นลูกอ้าย
มาตอบไปซื้อ
น้อยพี่น้องกิน
กินมึงคือบ่กินกระดูก
จำนั่น
ว่ามีอะไรอีกแค่งานดูกูกินก็ได้
มึงคือไปยำแล้วมั่ง
โอ้
ยาเสพ
กัดมือเจ้าของบ่
เออโบราณ ปัดผมไป
บอกไปซับเอาตัวตาขี
แหนม
แล้วมึงกินเขากู
เอาใจเจ๊ ยังวะมันนอนในไหนวะ
อะไร
แจ็คฮิปโปเออ
ไม่ลง
อันนี้แจ็คฮิปโปอันนี้แจ็คแจ็คฮิปโป
ฮิปโปนะฮักคือเก่า ฮิปโปน่ารักจะตายมึงบ่รู้ได้
ฝากพนันเป็นคนตั้งชื่อให้มัน
ฮะ
นะ
ลูกมันจะฮัก
กินไปละกินกินอะไร หรือไง
โอ้ยปาดเหงือก
ยาแนม ค่าแขว
กินอย่างราคาแถว
ไอ้แว่นนี้เนี่ยมันใส่ทางหลังบอก
อ้าวเพื่อคนบันเทิง
เออเธอกินน้อย
ใส่นะ
เดี๋ยวพอกินเอง
ใช้น้ำแล้วมันยังนัวกินกับเขา
ปาดกินทุนปาก
ไม่กิน
ติดน้ำลาได้ลูก
ไม่กินทำไมกินตอนมันกับเขา
เออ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 มันนัว
เออ
ติดน้ำลาได้
เออไม่ใช่เรื่องนั้น
ลูกไปลูกไปเอาหาไป
อยู่ห้อง
ใช้น้ำก้อนน่ะ
ว่างว่างทน
น้ำก่อนนะกินน้ำแข็ง
มีเงินแข็ง
ไปไม่จุ
อ้าว
มันอยากไปเลย
ข้าแหวกินอย่าง
เห็ดค่ะแค่
บอก จะกินจะกินหน่อไม้
อืมให้บุ้ง
เห็ดให้ปลาเค็มเค็มเค็มมันพัง จะใช้ให้เค็ม
ยังใครไม่ตัวเย็น ใครตู้เย็นเอา
อืมอืม เอาน้ำก่อนมา พอใจมา
น้ำแข็งครับเอาน้ำแข็ง เดี๋ยวไปเอาน้ำกรอบ ตัวมันแข็งๆเราจะเอาหลด
อืม
เดี๋ยวทุกก่อน ปุ๊บปุ๊บ เออ เออ
ยายาจะนอนน้ำแข็งลูก
แข็งมันบางมัน
มาพอแล้วลูก
เหนียวมันคือเหนียวหมดเลย
เออ เราเอาออกมานานแล้วก็ไม่ได้แกงกับเขาเขาพี่อีก เดี๋ยวมันเป็นตลอดเลยเนาะ
ทุบทุบกินได้เลยลูกนี่
เนื้อมันเริ่มเขียวขึ้นมา
บอกอะไรพี่น้องผมอยากปาก
เนื้อมันยังบ่เสียว
อย่าย่ออย่าย่อชูอะไร
พอแล้วพอแล้ว
อยากกินแล้ว
นะไว้นี่ก่อน
ยังไม่แล้ว
มันกินอ่ะ
ขนาดไม่ยำแบบ อืมกินน้ำเด้อ
อืม ดูด
ไปใช้แฟนกันเนี่ยบ่แม่นนะลูก เพื่ออะไร โอ้ดาวชวนมึงอะ คนจะมันหอดผิดแล้วพวกเฮอตก อะไรบอกกู
แต่แบบนี่บวงมึงกูฉันยังไม่เงี้ยอยู่
เอ้าไว้กูปองไว้ลงไงดิ
พวกกู
เออย้ายเหรอ
ตักลายแล้วมึงกินโหลด
บ่แล้วเลย
เต้ ไปคือกูเต้เลย
ปากไม่ชิมปาก
ขับปักเมือง
บอ มีอะไร
ยังไปยังมาเที่ยวกระเด็นออกมาในวงแตก
นี่ นี่แม่กิน
มันก็จ่ายดอกพันลม
อะ
มันตึงมาถึง เอาใจ
อะไร
แล้วมันกับพัง
ถ้าเนี่ยไม่นม
อี
แซ่บป่ะ แกมาแซ่บป่ะ มันไม่ทุ่งนี่แต่ทำไมสดนี่แซ่บกว่านี้
อ่าว่าวนึกว่ากินผัก
ยังไงไม่ทำ
อืม
ว่าวนะอย่ากินหลาย
มันจะกินไรเด้อ เดี๋ยวจะใหญ่
มือคือกอง
อืม
เราบ่อยากคิดว่า
อืมพอแล้วทำเนี่ย
อะไร
ฮะ ยัง
อะไรปิดเลยแล้วไม่ได้ว่าอย่าง
อืมโอเค
หนึ่งสอง